ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุขรุ่นที่ สามสิบแปด โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมาย อาทิได้อาราธนาศีลแปด ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เพื่อเพิ่มเสบียงบุญให้กับชีวิต ทั้งชาตินี้และภพชาติต่อไป ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้ ได้มาทำความดีอย่างถึงพร้อม ตามหลักพระพุทธศาสนาในคราวเดียว คือได้ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่เมตตาหมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชา สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว ได้จัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านได้เติมความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม แสวงหาความสงบ หลบจากความวุ่นวาย มาร่วมกันปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ และบรรยากาศที่เรียบง่าย เหมาะกับการพักกายและใจ และแสวงหาความสงบภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงค่ะ